สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสรุปเนื้อเรื่องของเกม The Last of Us Part ที่ 2 กันนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะฮะ ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผมโอเคไปลุยกันเลย หลังจากเหตุการณ์ในภาคที่แล้วนะครับที่โจได้ส่งเอลลี่ไปหากลุ่มหิ่งห้อยได้สำเร็จนะครับเพื่อสกัดภูมิคุ้มกันของเอลลี่เพื่อสร้างวัคซีนให้กับมวลมนุษยชาตินะครับแต่ว่าได้รับรู้ความจริงว่าเอลลี่นั้นต้องผ่าตัดเชื้อราที่อยู่ในสมองนะครับที่เป็นภูมิต้านทานที่อยู่ในตัวเธอเนี่ยทำให้เอลลี่เนี่ยจะต้องตายในเหตุการณ์นี้นะครับส่งผลทำให้โจนั้นตัดสินใจบุกเข้าไปช่วยเอลลี่และสังหารคนที่มาขัดขวางเขาทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเจอรี่แอนเดอร์สันนะครับซึ่งเป็นหมอที่กำลังจะผ่าตัดให้กับเอลลี่โจก็ฆ่าทิ้งทันทีครับโดยเขาเนี่ยมีลูกคนหนึ่งที่ชื่อว่าแอบบี้แอนเดอร์สันนะครับ แอบบี้ได้เข้ามารู้ความจริงว่าโจนั้นได้ฆ่าพ่อของเธอตายไปแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นต่อไปนั่นเอง โจกับเอลลี่หลังจากที่รอดจากเหตุการณ์นั้นก็มาใช้ชีวิตที่เมืองแจ็คสันนะครับเมืองที่ทอมมี่ได้ดูแลอยู่หมู่บ้านที่สงบสุขนะครับพร้อมกับเอลลี่กับโจก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ตั้งแต่นั้นมาผ่านเวลาไปเกือบ5ปีครับทำให้เอลลี่ที่โตขึ้นและโจก็ได้ใช้ชีวิตที่แจ็คสันอย่างสงบสุขนะครับโจได้สอนเรื่องราวต่างๆให้กับเอลลี่นะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นกีตาร์เป็นสิ่งสำคัญที่เอลลี่นะครับได้เรียนรู้จากโจ จนกระทั่งวันหนึ่งทอมมี่และโจได้เดินทางไปลาดตระเวนตั้งแต่เช้า ส่วนเอลลี่ก็จะออกเดินทางไปสมทบพร้อมกับเพื่อนของเธอคือดีน่ากับเจสซี่ซึ่งเป็นคู่รักกันแต่ว่าเลิกกันแล้วส่วนดีน่าก็ได้ไปจูบกับเอลลี่ในคืนงานเลี้ยงก่อนหน้านั้นด้วยนะครับซึ่งในช่วงเหตุการณ์นี้เหมือนกับเอลลี่กับโจจะทะเลาะกันอยู่นะเพราะว่าเอลลี่นั้นไปสืบความจริงที่โรงพยาบาลที่โจเข้าไปช่วยเหลือเธอทำให้โจได้สารภาพความจริงกับเอลลี่ที่โกหกมาตลอด4ปีนะครับหลังจากนั้นเอลลี่กับโจก็ไม่ถูกกันเลยครับจนกระทั่งมีอยู่คืนงานเลี้ยงหนึ่งครับที่ดีน่าและเอลลี่ได้จูบกันนะครับซึ่งก็มีคนมาว่าแล้วก็เหยียดเธอนะครับแต่ว่าโจเนี่ยก็ได้ช่วยเหลือเอลลี่เอาไว้หลังจากนั้นเนี่ยเอลลี่ก็ได้กลับมาเปิดใจคุยกับโจอีกครั้งหนึ่งเพื่อปรับความเข้าใจกันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์หนึ่งที่โจได้ออกไปลาดตระเวนกับทอมมี่นะครับส่วนเอลลี่ก็แยกออกไปลาดตระเวนอีกจุดกับดีน่านะครับแต่ว่าดีน่ากับเอลลี่ไม่ได้เข้าไปในจุดเฝ้าระวังเพราะว่าพวกเขาทั้งสองคนกลับไปเล่นสูบกัญชากันแทนทำให้เจสซี่ตามหาพวกเขาทั้งสองคนเพื่อบอกว่าโจกับทอมมี่ยังไม่กลับมาที่เมืองเลยทำให้เอลลี่นั้นออกไปตามหาโจคนเดียวนะครับ ตัวเกมจะตัดกลับมาที่แอบบี้นะครับหนึ่งในมือขวาของหน่วย WLF ที่ได้ตามหาเบาะแสของโจและขอให้หัวหน้า หน่วยอย่างไอแซคนะครับสั่งออกคำสั่งให้ออกไปสำรวจเบาะแสของโจกับเพื่อนๆนั่นเองนะครับ ในช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวกันนะครับโอเว่นนะครับเป็นเพื่อนของแอบบี้ได้ออกมาตามหาเบาะแสที่กระท่อมแห่งหนึ่งที่เปิดไฟอยู่ ดูเหมือนว่าจะมีคนพักอยู่ที่ลาดตระเวนนั้นนะครับ จนแอบบี้ได้ออกเดินทางไปสำรวจคนเดียว และได้พบกับฝูงคลิกเกอร์ที่ไล่ล่าเธอ และได้รับการช่วยเหลือจากโจและทอมมี่ที่หนีออกมาเหมือนกันนะครับ แอบบี้เสนอให้ไปรวมกลุ่มกับคนของเขาที่บ้านหลังหนึ่งนะครับ ทั้ง 3 คนเลยหนีตายกันมาที่บ้านนั้น และโจและทอมมี่ได้เข้าไปรวมกลุ่มกับคนแปลกหน้า และแอบบี้ก็ได้หาลูกซองมายิงขาโจ เพราะว่ารู้ชื่อของโจแล้วนะครับ ด้วยเหตุผลความแค้นที่ ได้ฆ่าพ่อของเธอไปนั่นเองนะครับทำให้เธอเนี่ยได้ใช้ไม้กอล์ฟตีโจอย่างทรมานนะครับ
You took everything from me.
I don't even know who you are.
You will.
เอลลี่ที่ออกมาตามหาโจแล้วก็ได้พบกับบ้านหลังหนึ่ง แล้วก็ได้เข้ามานะครับสุดท้ายแล้วโดนเพื่อนของแอบบี้จับตัวไว้นะครับเอลลี่ได้เห็นโจตายต่อหน้าต่อตาครับทำให้สติแตกครับแล้วก็เพื่อนของแอบบี้เนี่ยได้เตะให้เอลลี่สลบไปนะครับ เอลลี่ก็ได้รู้ว่าโจได้ตายแล้วนะครับแล้วก็แค้นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับทำให้หลังจากนั้นทอมมี่กับเอลลี่ก็ได้ออกมาคุยกันนะครับว่าจะออกไปล้างแค้นให้โจ โดยทั้งสองคนก็ได้ออกเดินทางแยกกันไปครับทอมมี่ได้ออกไปก่อนคืนหนึ่งส่วนเอลลี่กับดีน่าได้เดินทางร่วมกันในเวลาถัดมานะครับทั้งสองคนก็ตามหาเบาะแสแล้วก็ไล่ล่าเพื่อนของแอบบี้นะครับว่าแอบบี้อยู่ที่ไหนนะครับทำให้ได้ไปเจอกับนอร่าที่โรงพยาบาลนะครับแล้วก็เอลลี่ได้ฆ่านอร่าทิ้งนะครับเสร็จแล้วก็และเอลลี่ได้รู้เบาะแสจากเซสซี่นะครับว่าจะต้องไปตามหาแอบบี้ที่ซ่อนอยู่นะครับที่สวนสนุกอควาเรียมนั่นเองทำให้เอลลี่นะครับได้บุกเข้ามาที่อควาเรียมแล้วก็ไปเจอกับเพื่อนของเอลลี่ที่ชื่อว่าโอเว่นและก็เมลนะครับ ทั้งสองคนที่พยายามจะเจรจากับเอลลี่นะครับอยู่ดีโอเว่นก็เข้ามาต่อสู้กับเอลลี่นะครับจนถูกยิงไปส่วนเมลนะครับก็ใช้มีดนะครับพยายามจะแทงใส่เอลลี่นะครับสุดท้ายแล้วเอลลี่ก็เลยฟันคอไปนะครับแล้วก็มารู้อีกทีว่าเมลนั้นได้ตั้งท้องอยู่นะครับสุดท้ายแล้วเอลลี่นะครับก็ตกใจมากๆสุดท้ายแล้วทอมมี่กับเจสซี่ก็ได้มารวมตัวกันแล้วก็ช่วยเหลือพวกเธอได้กลับมาที่โรงละครอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วในระหว่างนั้นแอบบี้ไปไหนครับแอบบี้ได้มุ่งหน้าไปที่อควาเรียมเพื่อตามหาโอเว่นนะครับที่แอบหนีมากับเมลนะครับซึ่งแอบบี้เนี่ยถูกไอแซคนะครับหัวหน้ากลุ่ม WLF เนี่ยให้ออกไปตามหาโอเว่นนะครับมารับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองเนี่ยได้เคยช่วยเหลือหน่วยสกาซึ่งเป็นศัตรูกับ WLF เอาไว้นะครับทำให้แอบบี้ต้องออกเดินทางไปที่สวนสนุกอควาเรียมนะครับในระหว่างที่เดินทางกันอยู่นะครับก็ได้พบกับพี่น้องสกานะครับทั้งยาลาและเลฟที่ได้ช่วยเหลือแอบบี้เอาไว้นะครับแล้วก็ทั้ง3คนก็หนีรอดกันมาจนถึงที่อควาเรียมจนได้นะครับแต่ว่ายาราเนี่ยบาดเจ็บจากการโดนค้อนทุบที่แขนนะครับทำให้เมลได้ขอให้แอบบี้นั้นไปตามหาเครื่องมือผ่าตัดนะครับที่โรงพยาบาลจนกระทั่งเนี่ยและได้กลับมาช่วยเหลือยาราได้สำเร็จนะครับในระหว่างนั้นเนี่ยโอเว่นแล้วก็เมลนะครับได้บอกว่ามีแผนจะติดต่อกลุ่มหิ่งห้อยที่ซันตาบาบาร่านะครับแต่ว่าแอบบี้เนี่ยที่รู้สึกว่าชอบโอเว่นมานานแล้วนะครับทำให้เธอเนี่ยจะตัดสินใจเข้าข้างหลังโอเว่นซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดนะครับซึ่งเมลก็ได้รู้เรื่องนี้แล้วก็ขอให้แอบบี้เนี่ยไปจากที่นี่ซะนะครับแล้วก็อย่าเดินทางมาที่ซานตาบาบาร่ากับพวกเขาเลยนะครับเลฟที่เป็นห่วงคุณแม่นะครับก็เลยกลับมาที่เกาะของหน่วยสกานะครับทำให้แอบบี้และยารานะครับก็เลยต้องขี่เรือตาม เลฟไปที่เกาะของหน่วยสกานะครับจนได้รู้ความจริงว่าพวก WLF เนี่ยก็ได้บุกโจมตีหมู่บ้านของหน่วยสกาในตอนนั้นเลยเหมือนกันนะครับทำให้เอบบี้เนี่ยได้ช่วยเลฟออกมาจากเหตุการณ์นั้นได้ครับแต่ว่าเลฟนั้นได้พลาดท่าไปสังหารแม่ของตัวเองครับเพื่อเป็นการป้องกันตัวนั่นเองนะฮะซึ่งที่มาที่ไปคือเลฟเนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับแต่ว่าถูกบังคับให้แต่งงานกับหัวหน้าชนเผ่านะครับทำให้ตัวเองนั้นเนี่ยตัดสินใจโกนหัวนะครับแล้วก็แต่งตัวเป็นผู้ชายนะครับแล้วก็หนีออกมากับยารานะเกาะแห่งนั้นกลายเป็นคนนอกรีตนั่นเองนะครับในระหว่างที่หลบหนีนะครับเอบบี้ก็ได้เจอกับหน่วย WLF พอดีนะครับแต่ว่ายาราเนี่ยก็ได้สละชีวิตตัวเองนะครับเพื่อที่จะปกป้องพวกเขาทั้งสองคนไว้นะครับทำให้เอบบี้กับเลฟนะครับสามารถหนีรอดออกมาจากเกาะนั้นได้นะครับแล้วก็กลับมาที่อควาเรียมนั่นเอง หลังจากที่กลับมาที่อควาเรียมนะครับทั้งสองคนก็ได้พบกับการตายของเพื่อนเขานะครับแล้วก็ได้พบกับแผนที่ที่เอลลี่ได้ทิ้งเอาไว้นะครับทำให้ทั้งสองคนทั้งแอบบี้และก็เลฟเนี่ยได้ออกมาตามหาเพื่อมาล้างแค้นให้กับเพื่อนๆเขาที่ตายไปนั่นเอง เหตุการณ์ในโรงละครนะครับคือแอบบี้ได้บุกเข้ามาลอบยิง ทอมมี่นะครับแล้วก็ยิงเจสซี่ไปพร้อมกับดีน่าเนี่ยที่กำลังถูกเชือดนะครับเอลลี่ได้ขอร้องให้ไว้ชีวิตเธอนะครับเพราะว่าเธอท้องอยู่นั่นเองเลฟเลยเตือนสติแอบบี้ครั้งสุดท้ายครับทำให้แอบบี้เลยไว้ชีวิตดีน่ากับเอลลี่นะครับแต่ว่าบอกว่าทั้งสองคนอย่ามาเจอหน้ากันอีกเลยนะครับ ในระหว่างนั้น 2 ปีนะครับทั้งแอบบี้แล้วก็เอลลี่ก็ไม่ได้เจอกันเลยนะครับทั้งสองคนก็ดูเหมือนว่าจะทำใจกับเรื่องต่างๆได้แล้วนะครับทั้งเลฟแล้วก็แอบบี้เนี่ยก็ได้เดินทางไปที่ซานตาบาบาร่าเพื่อติดต่อกับหน่วยกลุ่ม Firefly นะครับซึ่งก็ยังมีหลงเหลืออยู่จริงๆด้วยนะครับตามที่โอเว่นเคยบอกเอาไว้นะครับซึ่งพวกเขาต้องเดินทางไปที่คาตาลิน่าต่อนะครับในระหว่างที่เดินทางก็ถูกจับตัวนะครับโดยกลุ่มของชนพื้นเมืองในนั้นนะครับ ตัดกลับมาที่เอลลี่ที่ใช้ชีวิตในฟาร์มแห่งหนึ่งนะครับกับดีน่าและก็ลูกของเธอนะครับหรือว่าลูกของเจสซี่นั่นเองนะครับซึ่งทอมมี่เนี่ยที่ยังไม่ตายนะครับก็ได้ขอให้เอลลี่เนี่ยกลับไปตามหาแอบบี้เพื่อล้างแค้นอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าได้เบาะแสมาแล้วว่าแอบบี้อยู่ที่ไหนนั่นเองนะครับจนสุดท้ายแล้วเอลลี่ก็ต้องออกเดินทางนะครับเพื่อจัดการเรื่องที่ค้างคาอยู่ในใจของเธอมาตลอดนะครับจนกระทั่งเนี่ยเอลลี่ครับได้บุกเข้ามาเพื่อช่วยเหลือแอบบี้ที่หาดนะครับแล้วก็ได้บอกให้แอบบี้เนี่ยมาสู้กับเธอนะครับแต่ว่าเอบบี้ไม่อยากจะสู้แล้วนะครับอยากจะปล่อยวางแล้วแต่เอลลี่บอกว่าต้องสู้นะเพราะว่าไม่งั้นจะฆ่าเลฟทันทีนะครับสุดท้ายแล้วเอลลี่ก็ต้องสู้กับแอบบี้นะครับ สู้ไปสู้มาครับเอลลี่ก็ชนะแอบบี้นะครับแล้วก็พยายามจะบีบคอเธอนะครับสุดท้ายแล้วเอลลี่นะครับก็ได้เห็นภาพโจอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เลยต้องปล่อยวางเหตุการณ์นี้ลงนะครับสุดท้ายแล้วเอลลี่ก็เสียนิ้วไป2นิ้วนะครับแล้วก็ปล่อยให้ เลฟกับแอบบี้นะครับได้มีชีวิตอยู่ต่อนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปหลายเดือนครับ เอลลี่ก็ได้เดินทางกลับมาหาดีน่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้รู้ความจริงว่าดีน่านั้นได้ออกไปจากบ้านหลังนี้แล้วนะครับ แต่ว่ายังคงทิ้งกีตาร์และก็ของของโจเอาไว้นะครับ เอลลี่ที่คิดถึงโจนะครับ ก็เลยกลับมาลองเล่นกีตาร์ดูนะว่าก็ไม่สามารถเล่นได้อีกแล้วนั่นเองนะครับ แต่ว่าเหตุการณ์นี้ก็ทำให้รู้ว่าเอลลี่นั้นได้ปล่อยวางจากเรื่องราวต่างๆ สุดท้ายแล้วเอลลี่ก็จะออกเดินทางต่อไปนั่นเองนะครับ สุดท้ายตอนจบเราจะได้รู้ว่าเลฟกับแอบบี้นะครับได้เดินทางมาสู่คาตาลีนาเพื่อตามหากลุ่ม Firefly ที่หลงเหลืออยู่ตอนที่เขาติดต่อไปตอนแรกนั่นเองนะครับ ก็เป็นการจบเรื่องราวของเกม The Last of Us Part ที่ 2 เพียงเท่านี้ครับ ซึ่งเรื่องราวของเกมก็ทำให้เราเรียนรู้หลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการล้างแค้นก็ไม่ได้มีผลอะไรดีกับทุกคนนะครับ มีแต่สูญเสียไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็แค้นกันไปแค้นกันมาแบบนี้นะครับ สุดท้ายเราก็ต้องมีคนหนึ่งที่ต้องปล่อยวางนั่นเองนะครับ ดังเพลงจอมยุทธได้เคยกล่าวเอาไว้นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับเกม The Last of Us Part ที่ 2 นะฮะยังไงเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์ด้วย ฝากกดแชร์ด้วย ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ